อ้าว แนน มาทำอะไรที่ไหน ฮะ ไม่ได้อยู่บ้านเหรอ
มาคุยงานที่บ้านเจ้านาย
คุยงานอะไร
ก็
ไหนบอกวันนี้อยู่บ้าน ฮะ
นัดด่วนไงเจ้านาย
นัดด่วนอะไรไหนเจ้านายไหนอะ
นัด
อันนี้ไหนอะแล้วหัวกระเซิงเลยเนี่ยฮะเป็นไปทำอะไรมาเนี่ยฮะ อยู่บ้านใครเนี่ยฮะ
ไม่ก็บ้านเจ้านายแล้วมาส่งของแถวนี้ไม่บอกเลย
แล้วต้องบอกด้วยเหรอ แล้วทำไมมาบ้านเจ้านายไม่บอกอะไหนบอกอยู่บ้านอะ
ก็นัดด่วนไงอยู่ดีก็แบบออกมาเลย
ไม่เพิ่งตอบเมื่อกี้เองนะเพิ่งบอกว่าอยู่บ้านเมื่อกี้เองนะ
ก็ แบบก็ออกมาเลยไงไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาของ
เอ้ยเดี๋ยวคุยกันก่อนไม่ใช่แล้วอะไรเนี่ย ฮะเจ้านายไหนเดี๋ยวขอดูเจ้านายดิมึงเรียกเจ้านายมาดิ
ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวกลับด้วยกันเลยก็ได้เดี๋ยวไปเอาของเดี๋ยวกลับเลยโอเคปะ
เมื่อกูจะรอคุยกับเจ้านายมึงอะ
เดี๋ยวแบบ
ไอ้เหี้ยมึงสร้างความสบายใจให้กูเลยดิ ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้ว
ก็มาคุยงานจริงๆมันนัดด่วนไงก็เลย
ถ้ามึงคุยนานไหนไหนกูขอคุยเจ้านายมึงหน่อย
กูเห็นมึงทำงานหนักไงกูก็เลยไม่อยากรบกวนมึงไม่อยากจะบอก
เอ้า รักมีอะไรอ่ะ
อ้าว
มีอะไร ทำไมอ่ะ
ที่รักอะไรอ่ะ ฮะ มึงใครอ่ะฮะ มึงใคร ไอ้สัตว์มึงใคร
เอ้ยกูเจ้านายเขา
เจ้านายที่อะไรเมื่อกี้เรียกที่รักกูได้ยินอยู่ไหนไอ้สัตว์ฮะ
อ้าวทำไมอ่ะ เรียกกันอย่างนี้อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยกูผัวมันเดี๋ยวกูเนี่ยผัวมัน มึงทำอะไรกัน
ไปคุยที่บ้าน
คุยที่บ้านที่อะไร มึงทำอะไรกันไอ้สัตว์ฮะ
เฮ้ยมึง
ไปคุยที่บ้าน
เฮ้ยเข้ามาแล้วเว้ย
แม่
ไปเข้าบ้าน
บุกรุกนะมึง
เอามึงแจ้งตำรวจดิมาดิให้มันรู้ไปเลย ไอ้เหี้ย มึงจะเอาไง ฮะ ไอ้เหี้ยนี่ใคร
ก็เจ้านายไงก็มาคุยงานไงก็คุ
มึงยอมมึงยังไม่ยอมรับมึงยังไม่ยอมรับมึงยังไม่ยอมรับอีกเหรอ
ยงานเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะกลับคุยงานเสร็จแล้วก็กลับบ้านไง
อ่ะกูถามมึงอ่ะมึงเป็นอะไรกันอ่ะตอบ
เป็นเจ้านายเขาไง
ก็เป็นลูกน้องไงก็เป็นเจ้านายกับลูกน้องก็มาคุยงานแล้วก็
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงเข้าขากันเนาะ
จะกลับ
ไอ้สัตว์มึงเข้าขากันเนาะไอ้เหี้ย นี่มึงอยู่กันสองคนขนาดนี้มึงยังบอกว่าเจ้านายลูกน้องอีกเหรอแล้วมาทำที่บ้านเจ้านายอ่ะ
มึงอย่าคิดมากดิมึงอย่าคิดมากไปคุยกันที่บ้านก็
ไอ้เหี้ยนี่ก็รู้ว่าเขามีผัวแล้วมึงก็เอาเหรอฮะ
เฮ้ยน้องเข้ามานะมึงบุกรุกนะมึงโวยวายอะไร
ไม่ได้เอาอะไรอ่ะมึง
เอามึงแจ้งตำรวจมาเลย
เนี่ย หน้าบ้านพี่เนี่ยไปไปไป
กูไม่ไปหรอกไอ้เหี้ย
อย่าคิดมากดิก็แค่มาคุยงานกันไงก็กูแค่ไม่อยากรบกวนมึงไงมึงทำงานไงกูก็ไม่อยากไปบอกมึงว่ากูมีงานอะไรกูแค่มาเองมึง
เฮ้ย เออไปเถอะ
มึง
กลับบ้านไปเดี๋ยวไปเคลียร์ที่
คิดมากไง
ทำไมมึงตอแหลจังวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ก็
บ้านนี่
เอ้ามึงว่ากูอย่างนี้เลยเหรอ
เหี้ย
เฮ้ย
ฮะ ไอ้สัสนี่ถ้ากูไม่รับออเดอร์มาเจอมึงที่นี่ที่กูคงโง่เลยป่ะ ฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
กูมึงตอบเลยกูไม่ดีตรงไหนวะกูผิดอะไรวะที่มึงต้องนอกใจกูอะฮะ
กูไม่ได้นอกใจมึงก็แค่คุยงานเนี่ย
มึงไอ้เหี้ยมึงยอมรับกูมาเหอะมันหลักฐานมันขนาดนี้แล้ว
ก็เห็นไหมเนี่ย ก็ไม่ได้แก้ผ้าสักหน่อยเนี่ยก็คุยงานกันไง
ฮะ มึงจะให้กูลงไม้ลงมือใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยมึงใช้ความ
มึงอย่า
ฮะ
รุนแรงดิ
โอ๊ย
กูไม่ใช่กับมันหรอกกูใช่กับมึงนี่แหละมีอะไรกับกูป่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมึงมาใช้อะไรกับกูอ่ะ
ไอ้สัสไอ้เหี้ยมึงไม่รู้เหรอเขาที่เมียชาวบ้านนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเข้ามา
ไอ้เหี้ยแล้วกูเข้ามาแล้วยังไงต่ออะ
เฮ้ยอย่าดิ
อย่ามึงก็ค่อยๆคุยดิมึงมีอะไรเนี่ย
ฮะ ไอ้เหี้ย อ่ะกูค่อยคุยแล้วไง
เออ
กูค่อยๆคุย
อย่า
มึงก็ไปคุย
แล้วไง
มึงอย่ามีเรื่อง
ที่อื่นมาคุยหน้าบ้านกูอ่ะ
อย่ามีเรื่อง
ไอ้เหี้ย
อย่ากลับไป
เฮ้ย
แม่ไม่ต้องแดกไอ้สัตว์
คุยที่บ้าน
เฮ้ย ไอ้นี่มึง
ไอ้เหี้ย
อันตรายนี่หว่า
เอาเหอะนะมึงคบกันใช่ไหมล่ะไอ้สัตว์ฮะบ้านที่มึงอยู่กับกูนะมึงออกไปเลยตั้งแต่วันนี้ไอ้เหี้ยมึงรักกันมากใช่ไหมมึงย้ายไปอยู่กับเขาฝากเมียกูด้วยละกันไอ้เหี้ยนะฝากเมียกูด้วยนี่เมียกูนะต่อไปนี้เป็นเมียมึงแล้วกูไม่เอามันแล้วไอ้เหี้ยต่อไปมันก็ทำกับมึงอีกไอ้สัสเสื้อผ้ามึงเก็บไปให้หมดเลยนะเดี๋ยวกูจะกองไว้หน้าบ้าน